สวัสดีค่ะ หยงค่ะ
แทนค่ะ
ค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ พี่แนนคะ หยงรู้สึกแปลกๆค่ะ
ทำไมคะ
รู้สึกเหมือนจะตื่นเต้นนะสินะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันแล้วค่ะ ที่คอร์ส Basic และ Advance ของเราจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ เย
ว้าว
้
เล่นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเรา แต่ว่าก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราสองคนจะมา recap เนอะสิ่งที่ท่านผู้เข้าร่วมเนี่ยจะได้พบกัน
สำหรับคอร์ส Basic นะคะ ที่เราจะปูพื้นฐานให้ทุกท่านค่ะ จะมีเหล่าวิทยากรมาปูพื้นฐานให้อย่างแน่นปึก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนรู้การประเมินความคุ้มค่าในภาพรวมนะคะ หรือว่าการเรียนรู้การทำโมเดลในด้านเศรษฐศาสตร์ที่สำคัญนะคะ เรามารู้จักกับ Early เอช ที เอ ค่ะ ว่าจะเหมือนกับ เอช ที เอ ไหมนะ
หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องพื้นฐานมาจากคอร์ส Basic แล้วเนาะ คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเรียนรู้ไปในคอร์ส Basic เนี่ยจะมาใช้งานอะไรกันบ้างค่ะ ขอแอบกระซิบเลยนะคะว่าเราก็จะมี Exclusive Section นะคะกับคุณหมอยศตีราพัฒนานนท์ด้วยค่ะในเรื่องการเขียนบทความเพื่อตีพิมพ์ค่ะสำหรับใครที่เรียนสองคอร์สนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ
ส่วนสิ่งที่เราอยากให้ทุกท่านเตรียมมาด้วยนะคะ นั่นก็คือแล็ปท็อปแล้วก็เมาส์ของตัวเองค่ะ แล้วก็แนะนำให้ติดตั้ง Windows สิบ ขึ้นไปนะคะ ที่จะรองรับกับการอบรมของเราค่ะ ที่เหลือก็มาตัวเปล่าได้เลย
ใช่แล้วค่ะสถานที่จัดงานอบรมนะคะของทั้งสองวันเนี่ยก็จัดอยู่ที่ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลลูมชั้นสามค่ะ อยู่ที่โรงแรมอวานีรัชดานะคะ หรือว่าทุกๆคนอาจจะคุ้นชื่อที่แกรนด์ฟอร์จูนค่ะ
ส่วนการเดินทางนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ทุกท่านนะคะ สามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินค่ะ มาลงได้ที่สถานีพระรามเก้าค่ะ หรือว่าถ้าจะขับรถมานะคะ ก็มีลานจอดรถสำหรับท่านนะคะ
ค่ะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามเข้ามาที่อีเมลที่เราแปะไว้ด้านบนได้เลยค่ะ
ไว้พบกัน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย